แล้วเมื่อวานนี้ทำไมเราออกไปตอนกี่โมงครับ
อยากร้องขอความเป็นธรรมอะไรไหมคะป้าแตน ป้าแตนรู้ถึงเรื่องการฆ่าน้องชมพู่ไหมคะ
ที่เราได้
ชัยยุทธมุกดาหารรายงาน
นะครับได้ครับเลยครับเดี๋ยวเราไปรอข้างล่างนะครับเดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมครับ ครับ ไม่มีอะไรขั้นตอนขบวนไม่มีอะไรครับเชิญข้างล่างครับครับเชิญครับเชิญครับ ฮะ ที่กกตูมครับดูครับพื้นที่เกิดเหตุครับ
ครับขณะนี้ท่านพันตำรวจเอก ชัดชัยวงศ์ศรีครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชน
เชิญข้างล่างครับ
แขนงต่างๆครับให้ไปรออยู่ที่ชั้นล่างของกองบังคับการตำรวจภูธร จังหวัดมุกดาหารครับ เพราะว่าที่ชั้น 5ยังไงก็ไม่มีการแถลงข่าว ก็เลยเชิญให้สื่อมวลชนครับได้ไปรอที่ชั้นล่างของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ครับขอบคุณมากนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญข้างล่างครับเชิญข้างล่างครับแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปข้างล่างทั้งหมดครับ กลับมาพักเลย ไม่แล้ว